สวัสดีครับ มีคนสงสัยไหมฮะว่าเรากินไข่แดงได้มากแค่ไหนต่อวันนะครับ แล้วก็ถ้าเรากินพวกคีโตอยู่นะครับ คืออาหารจำเพศไขมันสูงๆนะครับ มันจะมีปัญหาอะไรไหมกับคอเลสเตอรอลของเรานะครับ วันนี้ก็จะมาเล่าเรื่องนี้ให้ฟังนะครับ ว่าเรามีหลักการวิธีในการคิดยังไงบ้างนะครับ พบกับผมนะครับนายแพทย์ธนีธนียวันนะครับ เป็นอาจารย์แพทย์อยู่ที่ประเทศสหรัฐอเมริกานะครับ เชี่ยวชาญโรคปอดการปลูกถ่ายปอดและวิกฤตบำบัดนะครับ ความเชื่อในสมัยก่อนนะครับ ก็คือการที่เรารับประทานอาหารที่มีคอเลสเตอรอลสูงเข้าไปเยอะๆ เช่น ไข่แดงนะฮะ อาหารทะเลนะครับ หรือประเภทน้ำมันหมูต่างๆนะครับ หรือว่าน้ำมันที่ มีไขมันอิ่มตัวอยู่ในนั้นเยอะๆนะครับ มันก็จะกลายไปเป็นคอเลสเตอรอลอยู่ในร่างกาย เราก็จะไปเกาะตามผนังของเส้นเลือด ทำให้เรามีโรคของหลอดเลือดหัวใจ โรคหลอดเลือดสมอง หรือโรคหลอดเลือดแดงส่วนปลายต่างๆ เป็นต้นนะครับ ความเชื่อนี้เนี่ยปัจจุบันก็พบว่ามันไม่ถูกต้องนะครับ แต่มันก็ไม่ได้ผิดซะทีเดียวนะฮะ เหตุผลหลักๆมันอยู่ตรงที่ว่าเวลาที่เรารับประทานอาหารกลุ่มที่มีไขมันสูงๆเข้าไปเนี่ยนะครับ เวลาเข้าไปในร่างกายแล้วเนี่ยเขาเจอว่า มันก็จะไปเป็นสุดท้ายมันจะกลายไปเป็นคอเลสเตอรอลจริงๆนะครับ แต่เวลาที่มันเป็นคอเลสเตอรอลเนี่ยอย่างที่ผมเคยอธิบายไปนะครับว่า คนสมัยก่อนที่เราบอกว่าเออ แอล ดี แอล หรือ Low Density Lipoprotein เนี่ยมันเป็นไขมันเลวนะครับ มันก็ไม่ถูกต้องซะทีเดียว เพราะว่า แอล ดี แอล ที่เราตรวจกันคือเราวัดเฉพาะคอเลสเตอรอลซึ่งอยู่ใน แอล ดี แอล นะครับ แล้วใน แอล ดี แอล เนี่ยมันมี สาม อย่างประกอบด้วย ประกอบกันก็คือ หนึ่ง apolipoprotein นะครับ อันที่สองคือไตรกลีเซอไรด์และอันที่สามคือคอเลสเตอรอล การวัดคอเลสเตอรอลเป็นการวัดแค่มุมเดียวของ แอล ดี แอล เท่านั้นนะฮะ แล้ว แอล ดี แอล เนี่ยมันยังแยกเป็น หลายๆขนาดนะครับ ยิ่งมันขนาดเล็กเท่าไหร่นะครับ ก็ยิ่งอันตรายเท่านั้น เพราะว่าขนาดเล็กเนี่ยมันจะถูกเคลียร์ออกไปจากเลือดได้ยากมากขึ้นนะครับ แล้วมันก็จะมีโอกาสเข้าไปเกาะตามผนังหลอดเลือด แล้วก็ก่อเกิดการอักเสบ เกิดการอุดตันได้นะครับ แอล ดี แอล ขนาดเล็กจึงเป็นตัวที่เป็นปัญหานะครับ แล้วก็มีความสำคัญอีกอย่างหนึ่งคือถ้ามีปริมาณอนุภาคของ แอล ดี แอล เยอะมากๆนะครับ มันก็จะมีความเสี่ยงในการเกิดโรคหลอดเลือดของ หัวใจสมองหรือว่าหลอดเลือดส่วนปลายสูงมากขึ้นนะครับ ดังนั้นปริมาณและขนาดยิ่งเล็กยิ่งสำคัญนะครับ ยิ่งทำให้เกิดปัญหานะ แต่เขาพบว่าถ้าเราทานอาหารไขมันสูงนะครับ เช่นไข่แดงเข้าไปเยอะๆนะครับ อาหารที่มีไขมันอื่นๆ หรือว่าอาหารทะเลพวกนี้ มันมีคอเลสเตอรอลเยอะจริง แต่กินเข้าไปแล้วสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือตัว แอล ดี แอล ที่มันสูงขึ้นเนี่ยมักจะเป็น แอล ดี แอล ที่มันเป็นตัวโตๆตัวใหญ่ๆนะครับ ไม่ใช่ตัวเล็กนะ ตัวใหญ่ๆเนี่ยมันไม่ได้อันตรายนะครับ ตัวใหญ่ๆเนี่ยมันไม่ได้ทำให้เกิดการเกาะของเส้นเลือดอะไรได้มากขนาดนั้นนะครับ แต่มันก็เกาะได้เหมือนกันนะครับ ตัวใหญ่มันต่างกับตัวเล็กยังไงนะข้อแรกตัวใหญ่มันถูกเคลียร์ออกไปจากเลือดได้ง่ายมากกว่านะครับมันไปจับกับตัวรับที่ตับปุ๊บตับก็จะดึงเอาเก็บเข้าไปนะครับแต่ถ้าตัวเล็กเนี่ยมันไปจับมันจับไม่ค่อยอยู่นะครับมันก็ตัวบางตัวจับได้บ้างบางตัวจับไม่ค่อยได้บ้างอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยทำให้มันวนอยู่ในเลือดได้นานขึ้นนะครับยิ่งมันวนอยู่ในเลือดได้นานขึ้นเนี่ยโอกาสที่มันจะไปเกาะกับเส้นเลือดแล้วก็สร้างปัญหาก็จะสูงมากขึ้นดังนั้น คนที่รับประทานอาหารกลุ่มกลุ่มคีโตเนี่ยสิ่งหนึ่งซึ่งเราเจอก็คือว่าค่า แอล ดี แอล cholesterol นะครับไม่ใช่ แอล ดี แอล particle แล้วก็ไม่ได้ แอล ดี แอล size นะครับคือไม่ใช่อนุภาคจำนวนอนุภาคของ แอล ดี แอล แล้วก็ไม่ใช่ขนาดของ แอล ดี แอล เล็กๆนะครับที่เราวัดเพราะเราไม่ได้วัดนะโดยทั่วไปเวลาเราไปตรวจเลือดประจำปีเราจะตรวจดู แอล ดี แอล แล้วก็มีขีด C ตัวหนึ่ง C ตัวนั้นย่อมาจากคอเลสเตอรอลนะครับ คนที่กินคีโตกินไข่แดงเข้าไปเยอะๆเนี่ยตัวเนี้ยมันจะเพิ่มขึ้นนะครับแต่ตราบใดก็ตามที่มันยังอยู่ในภาวะสมดุล แอล ดี แอล ไม่ได้สูงมากจนเกินไปไม่ได้อันตรายอะไรนะครับไม่ได้อันตรายอะไรนะฮะตัวนี้เป็นเป็นหลักนะครับ ทีนี้ถามว่าเอ๊ะเราจะกินไข่เข้าไปได้แค่ไหนเราจะกินอาหารทะเลเข้าไปได้แค่ไหนนะครับต้องทราบอย่างนี้นะครับคือของที่เรากินเข้าไปเนี่ยมันไม่ใช่มีแค่ไขมันคอเลสเตอรอลอย่างเดียวนะฮะมันมีพลังงานด้วยนะพลังงานตัวนี้ยิ่งเราได้รับเข้าไปเยอะมากๆเท่าไหร่น้ำหนักเราก็เพิ่มขึ้นแน่ๆอยู่แล้วอันนี้อันนี้ตรงไปตรงมานะครับถ้าผมกินข้าวเยอะๆเข้าไปกินกินกินปูหนึ่งร้อยตัวเข้าไปอย่างเงี้ยผมจะได้พลังงานจากปูร้อยตัวแน่ๆนะครับไม่ได้ไม่ได้ได้แต่ไขมันจากปูร้อยตัวหรือว่าเอ่อจากกินกินพวกปลาหมึกอะไรอย่างเงี้ยครับเข้าไปเยอะๆก็ไม่ใช่มีแค่ไขมันนะครับมันมีตัวพลังงานด้วยซึ่งพลังงานส่วนเกินเนี่ยมันก็จะไปสะสมเอาในร่างกายทำให้น้ำหนักเราขึ้นนะครับ ดังนั้นการกินเยอะเกินไปตรงนี้มันมีปัญหาทางด้านพลังงานอยู่แล้วแต่ถ้าเรามาว่ากันในแง่ของคอเลสเตอรอลอย่างเดียวผมกินไข่แดงเข้าไปเยอะๆเนี่ย จริงๆก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับมีข้อยกเว้นอยู่อย่างเดียวนะข้อยกเว้นอยู่อย่างเดียวคืออะไรถ้าปริมาณที่ผมกินไข่แดงเข้าไปเยอะๆนะครับหรือว่าคอเลสเตอรอลอะไรก็แล้วแต่ที่มาจากอาหารเยอะๆนะครับน้ำมันหมูหรืออะไรพวกนี้กินเข้าไปเต็มไปหมดเลยนะครับแล้วเข้าไปในร่างกายถ้าปริมาณ แอล ดี แอล ของผมทั้งหมดมันเพิ่มขึ้น นะครับมันสูงขึ้น โดยทั่วไปเนี่ยถ้ามันสูงมากๆเช่นหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ หนึ่งร้อยแปดสิบ มันไม่ได้ปลอดภัยนะครับ คนที่กินคีโตแล้วก็สายคีโตมากๆเนี่ยบางคนเข้าใจไม่ถูกต้องนะครับเข้าใจผิดตรงไหนนะครับเข้าใจผิดตรงที่ว่า คิดว่า แอล ดี แอล ที่สูงขึ้นทั้งหมดเนี่ยมันเป็น แอล ดี แอล ตัวโต และ แอล ดี แอล ตัวโตเนี่ยไม่มีความเกี่ยวข้องอะไรเท่าไหร่เกี่ยวข้องกับการที่เกิดหลอดเลือดหัวใจอุดตันหลอดเลือดสมองอุดตันหลอดเลือดส่วนปลายอุดตันคิดว่ามันไม่เกี่ยวข้อง ไม่ใช่นะครับถ้าท่านไปอ่านงานวิจัยจริงๆเนี่ยท่านจะทราบเลยนะครับว่าคนสองกลุ่มนะฮะกลุ่มหนึ่งคือกลุ่มกลุ่มที่ไอ้กินคีโตตัวนี้มานานๆนะครับแล้วก็อีกกลุ่มหนึ่งคือไม่ได้ไม่ได้ทำแบบนี้นะครับแล้วเขาดูเทียบกันนะฮะคนที่กินคีโตไปสองปีหรืออะไรมากกว่านี้นะครับค่า แอล ดี แอล ของเขาจะเพิ่มขึ้นนะครับแต่ถ้าไปดูในงานศึกษาครั้งนี้ แอล ดี แอล ของเขาเนี่ยขึ้นไม่ได้สูงนะครับอยู่ที่อย่างดีก็หนึ่งร้อยสิบ หนึ่งร้อยสามสิบซึ่งถือว่าโอเคอยู่นะครับแต่ถ้ามันขึ้นไปมากกว่านั้นล่ะหนึ่งร้อยเจ็ดสิบหรืออะไรพวกนี้นะครับ ก็จะมีปัญหาได้นะครับ แล้วท่านลองคิดดูสิ่งที่ผมบอกไปก็คือมี แอล ดี แอล ตัวใหญ่กับตัวเล็กนะครับ ตัวใหญ่มันอยู่ในเลือดได้ไม่นาน ตัวเล็กมันอยู่ได้นานกว่านะครับ ถ้า ท่านเอาสองตัวมารวมกัน มีปริมาณปกติ ไม่ได้เยอะมากไปกว่าปกตินะครับ พวกนี้ไม่มีปัญหาอะไรนะครับ มันอยู่ในเลือดได้แป๊บเดียวมันก็โดนเคลียร์ออกไปได้ แต่ถ้าท่านมีปริมาณแบบมหาศาลเลย เช่นแบบมากกว่าเดิม ห้า เท่าอย่างเงี้ยนะครับ แล้ว ท่านคิดว่ามันไม่มีปัญหา มันไม่จริงนะครับ เพราะว่าตัวใหญ่ๆเนี่ย ต่อให้มันโดนเคลียร์ออกไปจากร่างกายเราได้เร็ว แต่ถ้ามันมีเยอะมากๆ ท่านคิดว่ามันจะเคลียร์ได้เร็วเหรอครับ นะฮะ นี่เนี่ยแหละครับ คือถ้าท่านมีปริมาณมากจนเกินไปเนี่ย แล้วท่านมีตัวรับแค่ตัวจำกัดเนี่ย ยังไงมันก็เคลียร์ได้ไม่เร็วอยู่ดีนะครับ ท่านก็จะมีปัญหานะครับ ดังนั้นคนที่กินคีโตแล้วค่า แอล ดี แอล สูงมากๆเนี่ย ไม่ได้ถือว่าปลอดภัยเสมอไปแล้วนะครับ ท่านจะต้องไประวังว่าเออมันจะมีปัญหาอะไรตามมาได้อีกหรือเปล่านะครับ แล้วก็ไม่ได้อยากจะคิดว่ามันปลอดภัยอย่างเดียวนะฮะ แล้วที่สำคัญคือ คนที่กินคีโตไม่ใช่ทุกคนจะมีค่า แอล ดี แอล ที่สูงจนเป็นอันตรายนะครับ เพราะว่าบางคนเนี่ยจะมีแนวโน้มในการที่จะเกิด แอล ดี แอล ที่สูงจนเป็นอันตรายได้ เพราะว่าปัญหาทางด้านของกรรมพันธุ์ของท่านในการดึงเอา แอล ดี แอล นะครับ เพราะแน่นอนแต่ละคนก็ต้องไม่เหมือนกันนะครับ ความสามารถในการดึง แอล ดี แอล จากเลือดเข้าไปสู่เนื้อเยื่อหรือตับเนี่ยก็จะไม่เท่ากัน บางคนทำได้ดี บางคนทำได้ไม่ดีนะครับ แล้วคนไหนที่ทำได้ไม่ดี พอไปกินคีโต กินไข่เข้าไปเยอะๆ มันก็ยิ่งสูงนะครับ อ่ะ ดังนั้น ถ้าไข่แดงเนี่ยแล้วเราจะกินเข้าไปนะครับ ทั่วๆไปถ้าวันละฟอง สองฟองเนี่ยไม่ค่อยมีปัญหาอะไรเท่าไหร่ อาจจะมีข้อยกเว้นในกรณีคนที่กินแบบเนี้ยแล้วไปตรวจแล้วเจอ แอล ดี แอล คอเลสเตอรอลเนี่ยมันสูงขึ้นแบบเยอะมากมาย เช่นสูงขึ้นไป หนึ่งร้อยแปดสิบ หนึ่งร้อยเก้าสิบ อย่างเงี้ย อย่างเงี้ยถือว่า ท่านอาจจะมีปัญหาบางอย่างทางด้านของพันธุกรรมที่ทำให้ท่านไม่สามารถดูดซึมเอาคอเลสเตอรอลเข้าไปไว้ในตับได้ดีนะครับ คอเลสเตอรอลมันเข้าไปในตับเนี่ยโอเคนะครับ ไม่เป็นปัญหานะครับ เราไม่อยากให้มันอยู่ในเลือดนะฮะ อ่า ถ้ามันอยู่ในเลือดเนี่ยมันมีปัญหานะครับ อ่า พวกนี้ดังนั้นถ้าท่าน ถ้าท่านดูแล้วเนี่ย แล้วท่านกินไข่เข้าไปเยอะแล้วไปตรวจเลือดดู ก็แนะนำว่าควรไปตรวจสัก สักหน่อยหนึ่งครับ อย่างน้อยก็ปีละทีหนึ่งนะฮะ ถ้าเราไปตรวจเสร็จปุ๊บ โอเค คอเลสเตอรอลมันอยู่ที่ หนึ่งร้อยสามสิบ หนึ่งร้อยสี่สิบ แล้วท่านกินไข่เข้าไป อ่า วันละสองฟอง อันเนี้ยถือว่าโอเคอยู่นะฮะ แต่ถ้าท่านบังเอิญกินแบบนี้เราไปตรวจแล้ว โอ้ มันขึ้นมา หนึ่งร้อยเก้าสิบ สองร้อย แอล ดี แอล นะครับ แอล ดี แอล คอเลสเตอรอล สองร้อย เนี่ย ไม่ปลอด ไม่ ไม่โอเคแล้วนะครับ ถึงแม้บางท่านอาจจะบอกว่า ผลของการตรวจไขมันอื่นๆ มันปกติ อ่า นะครับ บางคนรู้เยอะนะครับว่าเราไปดูค่าไตรกลีเซอไรด์หารด้วย เอช ดี แอล นะครับ ถ้าเกิดว่า ค่านี้เนี่ยมันต่ำกว่า สอง ถือว่าปลอดภัยนะครับ ค่า เอช ดี แอล สูง ค่าไตรกลีเซอไรด์ต่ำ ถือว่าปลอดภัย ก็ไม่เสมอไปแล้วนะครับ ในกรณีที่ท่าน แอล ดี แอล สูงมากๆนะครับ ต่อให้ท่านไปวิเคราะห์ เอ่อ ขนาดแล้วก็ปริมาณของอนุภาค แอล ดี แอล เนี่ย มันก็ไม่ได้คำตอบแบบนี้หรอกครับ ถ้าโดยรวมแล้วมันเยอะขึ้นมา ถ้ามันสูงมากๆยังไงมันก็เยอะอยู่ดีนะครับ แล้ว แอล ดี แอล ตัวใหญ่เนี่ยก็ต้องอย่าลืมว่า มันก็กลายเป็น แอล ดี แอล ตัวเล็กได้นะครับ ถ้าเวลาผ่านไปนี่คือปัญหานะฮะ มันไม่ได้ดูดซึมแล้วก็หายไปอย่างเดียวนะครับ ถ้าส่วนที่มันดูดซึมเข้าไปเนี่ย มันก็ดูดซึมเข้าไปส่วนที่มันยังหลงเหลืออยู่แล้วมันไม่ได้โดนสูดซึมเข้าไปอยู่มันก็กลายไปเป็นตัวเล็กแล้วก็เกิดปัญหาขึ้นมาได้นะฮะ นี่คือ เอ่อสิ่งหนึ่งซึ่งอยากจะมาเล่าให้ฟังนะครับถ้าไข่ก็อย่างน้อยก็ฟองสองฟองโอเคนะครับแล้วก็ถ้าท่านจะกินก็ต้องอย่าลืมคำนวณปริมาณแคลอรี่ด้วยนะครับแคลอรี่หรือพลังงานที่ท่านได้รับเนี่ยมันก็มาจากไข่ได้เพิ่มขึ้นนะครับอ่าแต่สิ่งหนึ่งซึ่งคีโตพูดถูกก็คือว่าถ้าท่านทานกลุ่มไขมันพวกนี้เข้าไปต่างๆนานานะครับก็ไม่ได้ถือว่าเป็นปัญหาอะไรมากก็จะมีข้อยกเว้นอย่างที่ผมบอกก็คือถ้าท่านบังเอิญมีปัญหาทางด้านพันธุกรรมซึ่งอาจจะทราบหรือไม่ทราบก็ได้นะครับคร่าวๆก็ไปดูกันที่ปริมาณของ แอล ดี แอล ที่ท่านเพิ่มขึ้นถ้าเพิ่มขึ้นไม่มากก็ไม่มีปัญหาแต่ถ้ามันเพิ่มขึ้นมากๆเลยท่านอาจจะต้องไปจำกัดปริมาณของไขมันที่ท่านรับประทานนะครับ อ่าตรงนี้ก็เป็นหลักนะครับแล้วก็ต้องอย่าลืมคนที่ทานกลุ่มคีโตต่างๆนะครับไขมันไม่ว่าไขมันดีไขมันอะไรก็แล้วแต่นะครับ ก็จะต้องอย่าลืมเรื่องของการขาดวิตามินนะครับเพราะว่าทุกๆอย่างท่านจะไปกินแต่ไขมันก็ไม่ได้นะครับคนเราต้องกินหลากหลายต้องกินอาหารที่มันมีวิตามินพวกกากใยพวกผักผลไม้ต่างๆเพราะว่าของพวกนั้นมันก็จะมีวิตามินมีเกลือแร่แร่ธาตุที่สมบูรณ์อยู่ในนั้นด้วยถ้าท่านเลือกกินอาหารแค่บางอย่างเช่นกินแต่พวกไขมันอย่างเดียวเนี่ยท่านก็จะขาดเกลือแร่แร่ธาตุแล้วก็วิตามินที่จำเป็นมากๆที่ไม่มีอยู่ในไขมันนะครับโอเควันนี้ก็ฝากไว้เท่านี้นะครับใครมีข้อสงสัยก็สอบถามมาได้นะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ